มาดูกันต่อครับในส่วนของ part ที่ 2 ครับอาจารย์ครับ หลังจากที่อาจารย์ได้ทำตัวไฟล์ Excel เพื่ออัพคะแนนลงในตัวระบบ SGS นะครับ เพื่ออัพคะแนนลงในระบบ SGS ของโรงเรียนเราเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือที่โชว์คือหน้าตาของ SGS ของ ระบบโรงเรียน นะครับ SGS ฐานข้อมูลกลาง ก็ให้เราไปที่หน้า วัดผล ก่อนที่ไปหน้าวัดผลการที่จะเข้าระบบ SGS ก็พื้นฐานของคุณครูทุกคนก็จะ ใส่ username เป็น รหัสประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ ส่วน password ผม ไม่แน่ใจนะว่าแต่ละคนแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ของผมเองรู้สึกว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดแล้ว นะครับ <coughs> พอเข้ามาได้ปุ๊บไปที่หน้าวัดผลประเมินผลครับ มาที่หน้าวัดผลประเมินผลเสร็จปุ๊บนะครับ อาจารย์สามารถเช็คคะแนนเต็มรายวิชาที่อาจารย์ได้กรอกในระบบ SGS ไปได้ สามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปดู เนี่ยครับ มันจะมีหน้าก่อนกลางหลังปลายที่คุณครูเคยลงไว้ แล้วก็อาจารย์ก็เลือกที่ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนี่ยครับ มันก็จะมีให้อยู่นะครับ ของผมก็เนี่ย20 20 30 30นะก่อนกลางหลังปลาย มาเช็คตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ นะป้องกันการความผิดพลาดนะจริงๆไม่น่าผิดพลาดหรอก ต่อนะฮะงั้นขอกลับไปที่เดิมฮะไปที่งานวัดผลประเมินผลครับ เมื่อเราจะอัพคะแนนลงไป พอไปวัดผลประเมินผลเสร็จปุ๊บ ไปที่บันทึกผลการเรียนตลอดภาคเรียน ครับ แล้วก็คือที่เลือกตลอดภาคเรียนได้เพราะว่าทางแอดมินนะฮะทางแอดมินโรงเรียนเราเนี่ย เขาจะ fix เปิดระบบให้เป็นส่วนๆอยู่แล้ว และเป็นช่วงๆอยู่แล้วก็คือก่อนกลางกับหลังปลาย นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บคุณครูก็มา ที่ เคมีพื้นฐานของผมมันเป็นมันจะผูกกับรายวิชาที่ผมสอนอยู่แล้ว ของผมก็จะเป็นเคมีพื้นฐานม.4 กับม.5 สำหรับเทอมนี้ ก็เลือกไปทีละส่วน นะครับ สมมุติเมื่อกี้ผมกำลังจะกรอกของ4/3นะครับแล้วก็เลือกห้องเนี่ยมี3 4 6ที่ผมรับผิดชอบสอนอยู่ผมเลือก3นะครับคราวนี้หน้าเราก็ จะพร้อมแล้วเนี่ยหน้าสำหรับหน้า SGS เราก็จะพร้อมแล้วคราวนี้มันก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยในการดึงคะแนนจาก Excel นะครับดึงคะแนนจาก Excel มาเข้ามาสู่ระบบนี้นะครับเข้ามาสู่ระบบนี้ ซึ่งคุณครูก็สามารถดาวน์โหลดได้จากทาง Drive ที่ผมได้ส่งไปให้ นะครับ หรือถ้าติดขัดยังไงก็ทักมาถามเพิ่มก็ได้ครับมันจะเป็นไฟล์ exe นะครับ คราวนี้ ให้คุณครูติ๊กในช่องที่คุณครูจะกรอก อย่างเช่นถ้าคุณครูจะกรอกพร้อมกันเลยทั้งก่อนกลาง นะทั้งพร้อมกันทั้งก่อนกลาง ก็ ติ๊กก่อน แล้วก็ กลาง นะครับหลังปลายมันติ๊กไม่ได้อยู่แล้ว หลังปลายมันติ๊กไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ากรอกหลังปลายเนี่ยสำหรับคนที่ ให้คะแนนผลการเรียนรอเด็กนะครับมีส่วนที่จะต้องให้เนี่ยอย่าลืมติ๊ก remark นะครับ remark มันจะเป็นตัวที่ดึงช่องคะแนน คะแนนที่เป็นคะแนนพิเศษที่ไม่จบสิ้นนะอย่างเช่นมสรเนี่ยเข้ามานะครับ มาใส่ในช่องนี้ฉะนั้นก็ให้ติ๊กด้วยถ้าเป็นของรอบของปลายภาค นะอันนี้เราก่อนกลางก่อนก็คือมาตัวนี้ นะพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ยังไม่หมดครับตรงนี้ก็คือตอนนี้คืออาจารย์จะเห็นว่าตัว รายชื่อเด็กมันขึ้นไม่ครบซึ่งมันจะมีผลต่อการกรอกนะครับเราจะต้องตั้งแสดงรายการเนี่ยให้มันเป็น มากกว่า ให้มันขึ้นรายชื่อทั้งหมดอ่ะผมก็ติ๊กเลย50นะครับแล้วก็กดหน้า เด็กเรามันจะอยู่ประมาณ40กว่าคน อันนี้เราก็จะเห็นชื่อครบหมดแล้ว นะครับเราก็จะเห็นชื่อครบหมดแล้ว คราวนี้รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นปัญหาให้คุณครูลองเช็คตรงนี้นะฮะเลขที่มันไม่ได้เรียงซึ่งมีผลนะครับเลขที่ไม่ได้เรียงเนี่ยมันอาจจะเรียงอาจจะเรียงตามรหัสประจำตัวนักเรียนเราลองติ๊กตรงคำว่าเลขที่อีกทีนึง ดูซิว่ามันจะเรียงให้ไหมเนี่ยมันจะเรียงตามเลขที่ให้ ฉะนั้นต้องเช็คนะครับพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บให้อาจารย์เช็คชื่อของเด็กนะครับว่ามีกี่คนเบื้องต้นเช็คจำนวนก่อน ว่ามีกี่คนห้องนี้มี41ผมก็ไปเทียบกับไฟล์ Excel ของผมเนี่ย ไฟล์ Excel ของโรงเรียนเนี่ยที่จัดกระทำข้อมูลเนี่ยว่ามีตรงไหม แล้วก็ ไล่เช็ครายชื่อทีละคนการเกิดความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล นะครับอันนี้41เหมือนกันนะครับผมเช็คแล้วว่าไม่มีอะไรผิด ฉะนั้นตัว2ส่วนนี้พร้อมแล้วคือส่วนทั้ง Excel แล้วก็ส่วนที่มันเป็น ตัวSGS ระบบฐานข้อมูล ส่วนต่อไปที่จะต้องทำต่อคือไปดาวน์โหลดเอาไฟล์ exe มานะครับเป็นไฟล์ exe สำหรับการ อัพคะแนนจาก Excel เข้าสู่ตัวนี้ นะครับ ขอเวลาสักครู่นะฮะ คุณครูครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อในไดดีนะครับใน DD ที่ผมตั้งชื่อว่า SGS ตัวพิมพ์ใหญ่ นะครับ จะมีไฟล์ คะแนนของ นักเรียนชั้นม.4/3 อยู่ นะครับแล้วก็ จะมีตัว โปรแกรมที่ใช้ในการดึงนะครับคะแนนจาก 4/3 เนี่ย นะครับทั้งก่อนกลางหลังปลายคุณลักษณะอ่านคิดวิเคราะห์เนี่ยเข้าไป คราวนี้มันจะแยกส่วนอยู่คำว่า SGS กลางเนี่ยก็คือเป็นตัวไฟล์ EXE ที่ใช้ในการดึงคะแนนก่อนกลาง นะครับคะแนนดึงคะแนนก่อนกลางจะใช้ตัวนี้ ถ้าเป็น หลังปลายจะใช้ SGS ปลายภาคในการดึงคะแนน ตอนนี้ถ้าเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะใช้ SGS คุณลักษณะอ่านคิดวิเคราะห์ใช้ SGS อ่านคิดวิเคราะห์ ซึ่งรูปแบบการสั่งการจะเป็นลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับจาก คะแนนก่อนกลางนะครับของนักเรียนชั้นม.4/3 นะครับเข้าสู่ระบบ SGS เริ่มต้นครับคุณครูก็คลิกเข้าไป ที่ SGS กลางภาค แล้วก็ yes ไปตามนี้ นะครับ แล้วก็โอเค คราวนี้ก็ไล่ไปดูระบบเขาบอกว่าขณะนี้ท่านเข้าสู่ระบบ SGS เรียบร้อยแล้วหรือยังเราเข้าระบบ SGS เรียบร้อยไปแล้วนะครับหากเข้าระบบแล้วก่อน ดำเนินการโปรดตรวจสอบดังนี้คุณครูก็ค่อยอ่านฮะก็เรียกรายชื่อของห้องเรียนนะครับเรียกรายชื่อของนักเรียนทั้งห้องนะครับ โดยระบุนะครับโดยระบุจำนวนทั้งหมดในช่องรายการอ่านซึ่งเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า ให้ระบุใส่ไป50ไปเลยนะครับจะได้มันเกินอยู่แล้วนะครับ2ก็คือ เป็นการบันทึกผลการเรียนนะครับกลางภาคนะครับก่อนกลางให้ติ๊กนะครับให้ติ๊กในช่องคะแนนดังนี้ก็คือช่องคะแนนก่อนและกลาง นะครับแล้วก็โอเคในคำว่าติ๊กช่องคะแนนก่อนและกลางก็คือเนี่ยครับที่ผมติ๊กไว้ให้ ก่อนและกลาง นะครับคราวนี้เราก็กดเราทำตามที่เขาบอกแล้วเราก็กดโอเค มันจะเรียกหาไฟล์ Excel นะครับที่เราต้องการจะดึงคะแนน คราวนี้ของผมเนี่ยมันชื่อ 43 มาจาก 4/3 ผมก็ใส่ 43 43 ปุ๊บ แล้วผมก็โอเค ต่อสักครู่นะ มันก็จะขึ้นคำสั่งมาให้เราอ่านอีกเขาบอกว่ากรุณาคลิกเมาส์นะครับลงในตำแหน่งเริ่มต้นซึ่งตำแหน่งเริ่มต้นก็คือคนแรกครับช่องแรก ลงในตำแหน่งเริ่มต้นเราคลิกเมาส์ลงในตำแหน่งเริ่มต้น เขาบอกต่อเป็นตัว ย้ำเตือนบอกว่าขณะโปรแกรมทำงานอย่าขยับเมาส์ หากต้องการหยุดกลางคันสมมติคะแนนมัน error ใส่ช่องผิดอะไรให้กดปุ่ม Shift และ F2 พร้อมกันนะครับหลังจากนั้นรอให้ระบบประมวลผลแล้วเช็คอีกทีหนึ่งเราในเมื่อเรารับทราบแล้วเราก็ ติ๊กตรงนี้ไว้แล้วก็โอเคแล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ มันก็จะทำงานอย่างที่คุณครูเห็นนะ คือมันไอตัวโปรแกรมนะมันทำหน้าที่คีย์แทน ฉะนั้นเราต้องสอนให้มันรู้ว่าคุณควรว่าไอ้แกควรจะคีย์ตรงไหนนะครับตรงนี้ เนี่ยครับเขาบอกว่าเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องนะครับของเกรดใน SGS ให้ตรงกับปพด้วยนะครับ Excel ปพด้วย สมมุติว่าถ้าเราทำรันทุกอย่างครบหมดแล้วก่อนกลางหลังปลายเรียบร้อยแล้วอ่ะก็เช็คเกรดอีกทีหนึ่งการเกิด error เพราะว่าโปรแกรมนี้มันทำหน้าที่แค่เป็นผู้คีย์แทนเฉยๆ มันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ฉะนั้นต้องเช็คนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับหลังปลายก็จะใช้แบบเดียวกัน แต่หลังปลายตรงส่วนของงานวัดผลคุณครูจะต้องไปที่ก็ไปตลอดภาคเรียนนะฮะไปตลอดภาคเรียนได้ แล้วเดี๋ยวเขาจะปิดระบบก่อนกลางให้อัตโนมัติ เราก็ไปติ๊กตรงหลังปลาย ฉะนั้นประเด็นสำคัญคือถ้ามันมีเด็กรีมาเด็กที่ติดรอติดมศเฉพาะติดรอติดมศนะครับ ให้ติ๊กรีมานะครับ มันจะได้มีตัวอักษรรอขึ้นนะครับ ในไฟล์ในเล่มปพของเราที่เราจะปริ้นออกมานะครับ ในส่วนของการพิมพ์นะครับ ในส่วนของการพิมพ์เอกสารนะครับ ในส่วนการพิมพ์เอกสารเดียวเรามาเจอกันใน part ที่ 3 แล้วกันนะครับสิ่งสำคัญก็คือคุณครูจะต้องตรวจสอบเช็คให้ดีนะครับว่าในแต่ละจุดประสงค์ของคุณครูเนี่ยก่อนกลางหลังก่อนกลางหลังเนี่ยมันต้องตามระเบียบการวัดประเมินผลนะครับ ถ้าเด็กมีสิทธิ์ได้เกรดหนึ่งแล้ว คือเด็กได้เกรดเด็กไม่ได้ติดศูนย์นะเด็กได้เกรดแล้วเนี่ยมันไม่ควรต่ำกว่า 50% นะครับของแต่ละช่อง นั่นหมายความว่าก่อนกลางนะครับก่อนกลางหลังสมมติคะแนน 20 คุณต้องไม่ต่ำกว่า 10นะครับคะแนน 30 คุณต้องไม่ต่ำกว่า 15 นะครับงั้นจะโดนทางวิชาการตีกลับมาให้แก้นะครับ ในวันตรวจต่อ2กนะครับโอเคครับ ใน part ที่ 2 น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิป 3 ครับ